อ่า ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธยามาฮ่านะครับ มาเจอน้องเซลล์นะครับ น้องเซลล์ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเซลฟุกนะครับ อยู่ที่ Yamaha Rider Club สาขาพระรามห้านะครับ
รามห้านะฮะ
อยู่เส้นนครอินทร์นะครับ
ตอนนี้ผมมาที่งานมอเตอร์เอ็กโป
ครับผม
แล้วก็เห็นบูธยามาฮ่าตอนที่บูธยามาฮ่าตอนนี้มีรุ่นอะไรที่พิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษไหมครับ
อ่า ตอนนี้ Exclusive สำหรับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ เรามีรุ่นนี้มาแนะนำครับ ด้านนี้เลย
รุ่นนี้เลย
เจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับ อ่า gen นี้ตอนนี้มี Gift Voucher ส่วนลดให้ถึง แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ เกือบ หนึ่งแสนเลยครับ
อ่ะอีกทีดิอีกทีดิแปดหมื่นเลยเหรอ
แปดหมื่นแปดพัน บาทเลยพี่
โอ้ยจากราคาเท่าไหร่ฮะ
จากอ่าราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถ Big Bike Naked นะครับคลาสเก้าร้อย ซีซี นะครับ ซึ่งรถคันนี้มีความพิเศษคืออ่าสิ่งอำนวยความสะดวกตัวใหม่เนี่ยมีเรื่องของจอสีให้แล้วครับ แล้วก็ไฟหน้าหลังเป็น แอล อี ดี คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วครับ แล้วก็มีเรื่องของ Quick Shifter คือระบบเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ทั้ง up และ down เลยนะครับผม
แล้วราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่อีกทีนะ
แล้วก็ ราคาใช่ไหมครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ราคาอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับใช่
สี่แสนสามหมื่นแล้วลดไปกิฟต์ชื่อแปดหมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ แปดหมื่นแปดพันบาทเกือบหนึ่งแสน
โอ้ก็เหลือแค่สามแสน
สามแสนกว่า สามแสนห้าสามแสนหก
กว่า
ใช่ แล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งหนึ่งปีครับ ฟรีจดทะเบียนพรบให้ครับ
อ่าสเปคคร่าวๆพอจะบอกได้ไหมครับ
ได้ครับ อ่า สเปคคร่าวๆตัวนี้ครับ เป็นรถ อ่า คลาสเก้าร้อย ซีซี แต่ ซีซี จริงอยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับ ขนาดยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขนาดยางหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม อ่า เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ cross-plane นะครับของ Yamaha ก็จะทำในเรื่องของอัตราเร่งต้นกลางปลายทำได้ดีกว่า อ่า จะไม่โจมตีดีกว่า
โอเคถือว่าใช้ได้เลยล่ะระดับหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
แต่แต่ที่ว้าวมากคือ gift voucher นี่ แหละ
Gift Voucher ครับ แล้วก็มีอีก มีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำครับผมคือ
มีอีกด้วยเหรอครับ
ด้านข้างนี้เลยครับ
ด้านข้างเลย
นี่เลย ด้านนี้
อ่าคันนี้เลย
ก็จะเป็น เอ็มที ศูนย์ เก้า นะครับ แต่เป็นตัว เอส พี นะครับ
เอ็มทีศูนย์เก้า
ซึ่ง
เอส พี
ใช่ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะครับ ในเรื่องของมีระบบ cruise control ให้ครับ โช้คหน้าเป็นของคายาบ้าตัวพรีเมียมนะครับ จะมีเลเซอร์ด้านบนสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็แกนโช้คตัวนี้ได้สีดำมา อ่า แล้วก็อีกหนึ่งจุดหลักๆสำคัญเลยคือด้านหลังครับ โช้คหลังเป็นโช้ค Öhlins ตัวท็อปเลยมูลค่าห้าหมื่น
อ๋อโช้คเอ
บวกๆเลย ตัวนี้ให้กับรถมาและมี
โอ้
gift voucher ส่วนลด หกหมื่นห้าพัน บาทครับอันนี้อ่า
โอ้คันนี้ได้หกหมื่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็มีระบบ cruise control มาให้ด้วยในรถสไตล์ touring นะครับ เดินทางไกลก็คือระบบล็อกความเร็วนะครับ คันนี้มาอยู่ในรถ Naked เลย
คันนี้เมื่อกี้บอกราคาไปยังครับ
ราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีส่วนลด หกหมื่นห้าพัน บาทเลย
โอ้เฉพาะ
ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วย
เฉพาะงานนี้ไหมหรือว่า
เฉพาะงานนี้ไหม
หลังจากนี้มีอีกไหม
ยังมีอยู่ครับ ก็ ก็ก็ต้อง
อ๋อ
ต้องรอติดตามเป็นช่วงๆไป ใช่
แต่ก็รีบมาดีกว่านะ
ใช่ครับ
ถ้าสนใจก็ที่สาขาอะไรนะ
Yamaha Rider Club สาขาพระรามห้าได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ โอ้นี่ฮะเห็นชัดเจนเลยตรงนี้
ใช่
นี่นะครับ อ่าสวยสวยมากครับมีพิเศษอีกไหมครับ
มีครับก็จะเป็นรุ่น T-Max ครับผมเดี๋ยวใช่
อ๋อที่แม็กที่แม็กไปเลย
อ่าเรามาดูที่ ฉายาเขาคือโซฟาซิ่งนะครับคือ
โซฟาซิ่ง
ใช่เป็นรถสกูตเตอร์คลาสห้าร้อยหกสิบซีซีครับ อ่าตัวนี้โซฟาซิ่งคืออัตราเร่งทำความเร็วได้ดีครับทำความเร็วสูงได้และสบายสะดวก
อืมสวย
มาพร้อมกับหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาดนี่เลยเรามาดูกัน หน้าจอเบลอเลยแต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยด้วยครับเราไม่ได้ต่อแบตไว้เลยเปิดหน้าจอไม่ได้
อืม
ซึ่งระบบทั้งคันเนี่ยโดยรวมแล้วระบบจะเป็นกุญแจรีโมทเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวถังน้ำมันก็เป็นไฟฟ้าเป็นเซ็นเซอร์นะครับเปิดถังปิดถัง ใช่ ตัวนี้เป็นรถสไตล์สายพานนะครับ ไม่มีเกียร์ automatic ตัวนี้ราคาอยู่ที่อ่าผมต้องแจ้งก่อนมันจะมีตัว standard ก็คือสีนี้กับตัว T-Max TechMax คือตัวท็อปนะครับมันจะมี สามถึงสี่ ฟังก์ชันหลักๆที่จะต่างกันอย่างตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มี cruise control นะครับตัวท็อป T-Max TechMax จะมี cruise control ให้ชิวหน้าจะสามารถปรับที่จอยนี้ได้ครับเป็นไฟฟ้าขึ้นลงได้แล้วก็จะมีเรื่องของอ่าอุ่นมืออุ่นเบาะให้นะครับรถคันนี้ T-Max ใช่
อืม ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ฝั่งขวาก็จะมีครับ
ราคาบอกไหมฮะ
ราคาถ้าตัว standard อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนตัวท็อป T-Max TechMax อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม้
โอ แล้วมีโปรโมชั่นอะไรอีกไหม
โปรโมชั่นตัวนี้ T-Max ไม่มี gift voucher นะครับไม่มีส่วนลดให้แต่ว่ามีฟรีประกันชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีครับจดทะเบียนพรบให้ฟรีครับ
โอเคแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> อ่า มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
ต่อมาผมขอ
ภูมิใจเสนอ
ผมขอเสริมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรามาพบกับตัวนี้
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ ถามว่า Big Bike ไหม ซี ซี เยอะแต่มันอยู่ในคลาส Big Bike แต่เป็นรถคลาสสิกนะครับก็คือ เอส อาร์ สี่ร้อย
เอส อาร์ สี่ร้อย
Legend to Reborn นะครับอันนี้คือตำนานของ Yamaha เลย Kick Start ไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยนะครับก็คือสตาร์ทมือไม่มีครับสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนี่
โอ
ยังมีวาล์วยังมีตัวยกวาล์วอยู่เลยด้านนี้
้
อันนี้จะเป็นสีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะเพิ่งเปิดตัวมาในงาน Big Motor Sale ที่ผ่านมานี้เองนะครับกับค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมี gift voucher ส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับฟรีจดทะเบียนพรบให้ครับ อันนี้ เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ สูบเดียวสูบโต สี่ร้อย ซีซี
อืมสวยงามนะครับ
ใช่
อ่างั้นขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยแนะนำวันนี้ครับ
ยินดี ยินดีครับผมขอบคุณครับ
อ่ะอีกทีนะครับติดต่อได้ที่ไหนเบอร์โทรอะไรฮะ
ติดต่อได้ที่ผมนะครับเซลฟุกนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับพบกันได้ที่โชว์รูม Yamaha Rider Club สาขาพระรามห้านะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ